สวัสดีนักกล้ามทุกท่านพบกับผมเทรนเนอร์กากากสเตฟานอีกแล้ววันนี้ นี่ผมมาพร้อมสินค้าชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อว่ามันสามารถที่จะบล็อกไขมันในร่างกายเราได้บล็อกอาหารที่มีไขมันที่เรากินเข้าไปนะเขาบอกว่าให้กินก่อนกินข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็นข้าวดึกข้าวหาเหวอะไรก็แล้วแต่กินก่อน2เม็ดจะป้องกันจะบล็อกไขมันได้400 แคลอรี่นะ แล้วก็ให้ทานทันหลังทานอาหารทันที2เม็ดเขาบอกว่างั้นนะตามคู่มือ มันชื่อว่า Cheater Blocker จากประเทศ USA เนี่ยแซ่บหลายผมลองกินดูแล้วเสื้อผม มันอยู่ในตระกูล Burn Series นะครับ ชื่อเต็มๆมันก็ Fat Blocker เนี่ยเป็นตัวหนังสือสีทองเลย ผลิตจากHerbal Base นะครับมันมีส่วนผสมของ พวกที่เป็นสารที่มันเป็น Herbal ทั้งหลายนะครับ หรือว่าสารที่มัน
สมุนไพร
สมุนไพรนั่นแหละนะครับ ราคา1,000 กว่าบาทไม่แพง หาซื้อได้ทั่วไปตามเว็บไซต์ของ Fat Blocker ทั่วไปนะครับอันนี้เป็นของบริษัทเวโปรตีนสั่งซื้อกันได้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้แคปซูลน่ากลัวหน่อย สีฟ้าขาวอาร์เจนตินาไม่ใช่ฟุตบอลหาย นี่เป็นเม็ดแบบนี้ กินก่อน15นาทีกินก่อนกินข้าว15นาที นะแล้วก็กินหลัง ทันทีจะช่วยบล็อกไขมันที่อาหารที่เรากินไปมันมีไขมันอยู่ข้างในดิล่องเบิงไขมันพวกหมูหมากาไก่ที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีไขมันอยู่มันก็จะช่วยดักจับไขมันออกทางขี้ตื่นเช้ามาหรือว่าช่วงเวลาที่เราปวดขี้มันก็จะออกตามขี้เราหรือไม่ก็ออกตามเยี่ยวเรานะ แนะนำตัวนี้ลดพุงได้เชื่อผมดีกว่ากินพริกไทยหรือเปล่า ลองซื้อมากินดูหลายๆยี่ห้ออย่าเพิ่งเชื่อกูอย่าเพิ่งตัดสินใจแต่ลองมาซื้อดูนะตามเข้าไปดูในเว็บเขาเนี่ย มัวจะออกกำลังกายอยู่นั่นแหละพุงก็ไม่ลดดิไม่ได้แดกของพวกนี้ชิบหายเฮ้ย